ได้ไหมครับพี่ชายพี่ชายครับพี่
ข่อยเอ้ยมึงเรียก
พี่ไปไหนพี่
เรียกตำรวจดิ
พี่ปล่อยผมไปเด้อ
มึงมีโทรศัพท์ป่ะมึงเรียกตำรวจดิ
พี่พี่ครับพี่ครับลุง
พวกกูก็เกมกันหมดอ่ะมึงเชื่อกูเลย เอาเฮียเพื่อนเรา มึงใครเนี่ย
ผมผมสมิธครับลุง
ไอ้เหี้ยมึงเอาทิ้งเอาศพมาไว้นี่ก่อนเอาศพมาไว้นี่เข้ามาข้างในก่อน มีรถเปล่ามีรถเปล่ารถมึงอยู่ไหนอะ
ไม่มีครับไม่มีครับลุง รถผมเพื่อนเอาไปแล้วครับลุง
จบมาก่อนจบมาก่อนมีกาแฟ มึงมียากันปะเนี่ยมียากันอยู่ในศพมัน มียากันปะ
อ่าผมเอามาแล้วครับลุง
เออโอเคมีสเปรย์ด้วยไม่ใช่หรอเอาไปยัง
ใช่ครับลุงเอามาแล้วครับลุง
เอามาให้กูดิ
เอ่อลุงกระเป๋าอะไรครับ
แปดแปดสี่มั้ง หนึ่งหนึ่งเก้าสี่
หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ป่ะครับลุง
เออหนึ่งเก้าสี่
เอามาแล้วครับลุงเอาแล้วครับ
ที่กระดาษอยู่ใกล้สุดตรงไหนวะ
อ่า
มึงไปเบิกรถมาดิมึงไปเบิกรถมาดิไปเบิกรถมาไปเบิกรถมาไปเบิกรถมา
เออลุงครับรถรถผมเพื่อนเอาไปครับลุง
สัตว์เอ้ยงั้นวิ่งมาแล้วกัน เฮ้ยมานี่มานี่เข้าบ้านแม่งมานี่ พวกมันปะ มันขัง
ว่าอย่างไงว่าอย่างไง
เฮ้ยพี่เปาคุณครับพี่ชายเย็ดเคมาได้ดิของจริงของคุณครับพี่เปา คิดถึงพี่จังเลย
มันมีคนเดียวครับลุง
ไอ้เหี้ยมันขัง
ไม่ไหวแล้วหรอครับลุง
มันขังเราอะดิ
อ้าว
ขอบคุณครับพี่เปาคิดถึงคิดถึงจังเลยครับพี่ ได้แลกไหมครับพี่พี่เปาพี่ไม่เคยเล่นนะ
พี่พี่ปล่อยผมเถอะครับพี่ผมไม่ไหวแล้วครับพี่ ปล่อยผมได้ไหมครับพี่ชายพี่ชายครับพี่
ข่อยเอ้ยมึง
พี่ไปไหนพี่
เรียกตำรวจดิ
พี่ปล่อยผมไปเด้อ
มึงมีโทรศัพท์ป่ะมึงเรียกตำรวจดิ
พี่ครับพี่ครับลุง
เหี้ยมันได้ขังมันขังได้ถึงสองคนเลยสัส แล้วมันกำลังเข้าบ้าน หัวเท่
ลุงจะไหวผมบอกลุงแก่แล้วนะ
ห่วยเอ
ลุง้
ย ห่วย ไอ้เหี้ย
มีไหม มีเพื่อนเหรอ
สภาพไอ้สัตว์ ห่วย ผมยังไม่ได้สู้เลยเกมนี้ติดสตันสามวิอ่ะ ติดสตันแล้วในสามวิอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ขอปล้นของคืนก่อน
ไอไอไอเหี้ยนั่นอย่างพีอะไอเหี้ยข้างล่างอะไอเหี้ยหัวม่วง
โอ้มันโดนผมตั้งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยนะมันมีแต่เสียงเว้ย
เอาเอายากันไปคนหนึ่ง พี่เอาสุด
พี่เอากันปะ
เอามามา
เปล่าอะไรพี่
เอาหก
แต่ข้างล่างนี่ฟรีจริงนะไอ้ข้างล่างนี่
ตัวล่างพี่ปล้นยัง
ยัง
ฟรีจริงนะไอ้เหี้ย ลุมอะไรไอ้เหี้ยนั่นมันฟรีมันฟรีมันยืนให้เขาแทงอ่ะไม่เห็นหนอสองทีอ่ะ
ตอนมึงอยู่บ้าน
สรุปเนี่ยไม่มีใครมีขวานออกมาขายผมเลยใช่ไหมทุกคน ผมนั่งดูในตลาดตลอดเลยเนี่ยขวานออกไม่มาเลยอะ โอ้ยหนึ่งหนึ่งอ๋อแต่กี้นี้ผมโดนสตันไอ้เหี้ยยังกดแทงไม่ได้เลยไม่โดนสตันน่ะไหว ยังไม่ทันปั๊มยาปั๊มไม่ทันเลยไอ้เหี้ยมันรอดได้แล้วอะกี่คนวะนะ
ลุกลุกครับลุกครับนี่นี่เลยหน้าโง่นี่เลยนี่เลยนี่เลย
โอเค
แจ้งบุกรุกครับสองคนครับสองคนครับแจ้งบุกรุกครับ
ไอ้เหี้ยหนึ่งสองกูไม่ไหวแล้วพวกมึงอะไอ้เหี้ยกาก เหี้ย ไม่ลุงผมก็บอกแล้วลุงแก่แล้วอะน่าจะถือธนงสนับอะไม่น่าถือหรอกมีดอะไม่คมแล้ว
ลุงผมแก่แล้วมันผิดอะไรอะครับลุงผมแก่แล้วมันผิดอะไร
พี่ตั้มปรับอะไรพี่ พี่มีเอ็มร้อยปะ
ครับ
มึงอย่าพูดเยอะไอ้เหี้ยไอ้สมิธไอ้สัตว์
เออลุงผมแก่แล้วมันผิดอะไรครับ
ไอ้เหี้ยน่าอายไอ้เหี้ย
ไปพี่ไปพี่ไป
มันน่าอายไอ้สัตว์มึงหยุดพูดดิ โว้ยเหอะ
แต่ผมไม่มี
เนี่ยเนี่ยห่อไปเนี่ยห่อไปเนี่ยห่อไป
จะพูดทำไมเนี่ยมันอายเขาไอ้เหี้ย
ไปไปไปกับสอง
สอนอใช่ไหมพี่โอเคครับพี่เนี่ย พี่เนี่ยสรุปเอาเอาลุงไปไหนเนี่ย กลับสอนอเหรอ ครับครับลุงครับ
ผมผมโดนห่อเข้ามาครับ
อ๋อโอเคโอเคครับลุงชุบชุบหน้างานได้เลยเหรอครับลุงหรือว่าไงผมหมอใหม่
ใช่ครับ
โอเคครับลุงโทษโทษทีครับให้ผมไปส่งไหนอะลุงผมไป
ส่งลงไหนก็ได้ครับ
โอเคครับ
หมอขับพอด ไม่ไหวครับเนี่ย
แป๊บนึงครับลุง <laughs> หรือผมกลัวตายคู่ครับลุงอย่าเองครับ
เป็นหมอยากไหมครับคุณหมอ
ผมหมอปลดใบครับลุง
หมอหมออะไรนะ
ก็ก็จะยังหมอปลดใบครับ
คืออะไรหมอปวดใหม่อ่ะ
หมอหมอปลดใบครับลุงคือว่าผมโดนใบแดงครับ ปลดใบครับ
อ๋อต้องมาเป็นหมอเหรอ
ใช่ครับเวลาปลดใบแดงทำทำเคสอุ้ยไม่เจ๋งครับลุงสองพันห้าศพ <laughs> ไม่เจ๋ง
ไอ้เชี่ยเจ๋งว่ะ อ๋อต้องทำ quest สองพันห้าศพ
ใช่ใช่ครับไม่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 
อ๋อมันมีเอ้ยดีว่ะปกติมันได้ขับแท็กซี่ไงแต่อันนี้มันยังได้เป็นหมอไง
ไม่หมูนะครับ ใช่ ใช่ใช่ผมว่าดีกว่าครับแท็กซี่ต้องจ่ายตังค์ออกอีกสี่ล้านลุง
เออดี เออแต่ว่าแต่แต่มันมันก็ดีกว่ามึงไปขับแท็กซี่น่าเบื่ออันนี้กูเห็นด้วยว่ะกูเห็นด้วยกูเห็นด้วย
ใช่ใช่แต่ผมว่าก็ดีมันเลยเปลี่ยนอะไรใหม่ๆด้วยแหละจากคนแบบไม่เคยทำได้หรอก
เออ เออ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 โอเคครับ
ของพระ ครับครับ ครับ
เฮ้ยเอ้ยกูกูกูว่ากูไปเข้าคุกดีกว่าปะไปส่งกูกูกูหลอกมึงอะ
อยู่กาลาดพี่
ปะ
เอา
เดี๋ยวกูกลัวกูกลัวกลัวมึงโดนใบอีกรอบไปปะ
กำลังไปครับกำลัง มาอุ้ม โอเคโอเคโอเค
มึงจะแทงกูทำเฮียอะไรล่ะ
ลุงลุงโดนโดนไม่ไม่ งั้นงั้นลุงขึ้นมาเลยเร็วโดนแล้วผมโดนเรียกแล้วเร็ว
เออกูก็ไปกับมึงเนี่ยไอ้สัตว์ เออกูไปเนี่ย
ไม่อยู่ผมโดนตามแล้วลุงแล้วมันหลอกผมทำไม
เฮ้ยงั้นแบบแม่มึงแทงกูมึงแม่ไปมึงมึงแทงกูมึงแทงกูมึงแทงกูมึงลงมาก่อนดิ แทงกูมึงก็ห่อไป เออ ห่อมึงมึงห่อไปสิสัตว์
แป๊บนึงลุงมันต้องอุ้มก่อน
เออไอ้เหี้ย
ผมเขาถามผมเลยเมื่อกี้อะลุงไปไหน
มึงอย่างโง่สิสัตว์เวลาโดนคนหลอกอ่ะ
ไม่ให้ผมผมหมอไม่ไม่ผมหมอไม่ลุงก็เข้าใจดิ
บอกใหม่แต่ว่ามึงไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เกือบโดนเกือบซวยแล้วก็ถามอยู่เนี่ย
ไม่ไม่มันมันโดนผมหลอกครับมันโดนผมหลอกมันโดนผมหลอกไงตะกี้นี้ผมบอกว่า ผมโดนห่อเข้าไปไง มันจะดำยังไงก็มันโดนหลอกไอ้เหี้ยมันดำยังไงอะ
เปิดด้วย
มาแล้วตลอดอีกคนนึงอ่ะมาแล้วตลอด
หมอคนนี้ขับรถอย่างฮออย่างกากเลยโคตรช้ากว่าจะมาส่งผมได้อ่ะ
รู้แล้วเอาเปิดเปิดประตูให้
เกือบเกือบตายคู่แล้วล่ะ
เข้ามาเข้า
ไอ้เหี้ยหมอกากเกินขับฮอช้าจัดคุณตำรวจ
ดีดีครับลุงดีครับ
คุณคุณหมอเอาลุงผมไปไหนปะครับคุณหมอ
ไอ้เหี้ยมันขับฮอแม่งเติมน้ำมงน้ำมันเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อย่างช้า
ผมบอกแล้วให้ใช้เก้าหนึ่งมันจะได้นาน
แล้วก็ตัดสินใจมันครับลุง
ไอดี
ได้เลยครับ
หนึ่งสองสองเก้าครับลุง
ๆโอ้แล้วได้ใส่กุญแจมือทำไมครับอยู่แค่นี้พวกผมก็หนีไปไหนไม่ได้แล้วครับ
มึงจะใส่ทำไมมันไม่มีความเท่เลยว่ากูโดนจับเนี่ยกูไม่มีใครกล้า
เอ้ยคุณผู้หญิงครับเยี่ยมครับคุณผู้หญิง
ไม่มีใครกล้าล็อกกุญแจมือกูเลยนะเออขอบคุณครับ จะได้ปั๊มยา
ผมเกือบลืม
มีไหมสั้นไง
เอามาใส่บิน
ไม่เป็นไรครับลุงอย่างน้อยเราก็ไปด้วยกันครับอบอุ่นดีครับคุณลุง
กูอยากไปกับมึงไอ้เหี้ยยืนเหม่อไอ้สัตว์
ผมไม่ได้เหม่อครับลุงผมผมโทรตามตำรวจให้อยู่ครับลุง
โทรตามแต่มึงไม่ดูหน้ามึงเลยเหรอไอ้เหี้ยกูยังเห็นมันอยู่ในกระจกอยู่เลยไอ้เหี้ยกูว่ากดโทรศัพท์เหมือนมึงเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่ดูศัตรูเลยสัตว์
มาใส่บินยัง
ลาลา ใส่เลยครับใส่ไปเลยครับ
เจอไหมไม่เจอไม่เป็นไร แล้วตอนเราไป เจอเขาอ่ะ คือมันมันเป็นตุ๊กตาศพใช่ปะ
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
แล้วแล้วจำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ
sub มาร้อยหนึ่ง
เอาผมเหรอครับผมเหรอครับคือผมจะเล่านะครับ คือผมกับลุงโดนฆ่าครับ แล้วก็โดนห่อเข้าไปในบ้านมันครับ แล้วทีเนี้ยครับ มันก็ชุบผมขึ้นมาเล่นแล้วตอนนั้นผมกำลังจะโทรหาคุณตำรวจครับ อันนี้ถือว่าโดนบุกรุกไปครับ
อ่าจริงนะ จริงนะ อย่างที่เขาพูดเลยถูกต้องครับ
แล้วเราแล้วเราได้กดเปย์ไหมครับ
ผมผมกดครับผมกดครับ คุณลุงยังไม่ทันโดนห่อครับ คุณลุงเขาไอ้นั่นก่อน มันมันจะชุบผมขึ้นมาเป็นห่อเหลืองครับ
ลองห่อแล้วให้เขากดเคสไหมแล้วเราไล่เคสดูจะตอบว่าไง
ลองดูลองดู
นั่นถ้ามันเสียเวลาตำรวจตำรวจก็เจลไปดีกว่าครับ ผมไม่อยากให้ตำรวจเสียเวลา ไม่เสียเวลาได้ไม่เป็นไรเราเราอุ้มอยู่ เอาเลยครับ เช็คหน่อย
หมอจะออกไหมครับ
ลุงลุง
มันอุ้มแล้ว
จะพิสูจน์หรือว่าลุงจะให้เจอไปเลย
เชิญเลยครับเชิญ
อ่าให้พิสูจน์ครับ
คดีมันโดน คดีมันโดนครึ่งชั่วโมงอะไรไงครับประเด็น
ให้ดูนะครับอุ้ย
แม่ง
แทงเขาทำไมนะ
เลยเฮีย
ทำไมถึงแทงเขานะ
เถื่อนชิบหายไอ้สัตว์
ไม่รู้ เพิ่งมาเหมือนกัน
กดเป็นให้หน่อย
เถื่อนชิบหายเลยเฮียเถื่อนชิบหายไอ้สัตว์
หนึ่งแฟรงกี้
แม่งเถื่อนชิบหาย
หนึ่งแฟรงกี้พี่โต
แม่งโคตรเถื่อนเลยเฮีย ไอ้เหี้ยบราซิลไม่ได้สัตว์ แม่งโคตรเถื่อนเลยเฮีย บราซิลชัดๆเฮียตำรวจสามสองคน มีพอพอมีเงินให้ผมพันหนึ่งไหมครับ ผมขอนอนนอนนอนหน่อยได้ไหม
พันหนึ่งหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ้วนอยู่ปะ มีผมมีแค่สองร้อยกว่าบาทเอง นอนได้เลยปะครับลองลองกดนอนดูก่อน
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวผมไปกดให้
ปลดปลดมือปลดมือผมได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะลองนอนดูได้ไหมได้ไหมปลดมือผมหน่อยดิ
นอนได้เลยนี่
ไม่อาจจะเกี่ยวกับล็อกมือครับ ลองลองลองหน่อยได้ไหม โอเค ไม่ได้ขอขอตั้งหน่อยนะครับตำตำรวจมีมีตังค์ไหมครับพันหนึ่งขอขอนอนเตียงหน่อยได้ไหม
ลุงเลขอะไรลุงเลขอะไร
เลขหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ครับหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ขอบคุณครับ
นี่ ไอ้ไมกี้เขาวิ่งขึ้นข้างบนน้อง
ลุง ส้นจริงๆนะลุง
โอ้โหแสบเลย ลุงนี่แสบเลยลุง
ไม่น่าปล่อยอย่าปล่อยเลย
ดีนะผมเป็นหลังไว
คุย ไอ้เหี้ยเอ้ย คุยเอ้ย
อุตส่าห์หลังดีลุงไม่น่าปล่อยลุงเลยเนี่ย
ทำเลยทำเลย
ทำเลยใช่ไหม
ใช่สองเคสเลยใช่ไหมเซโตะ
สองเคสเลยพี่
ทำเลยทำ
บุกลุกบ้านแก๊งนะครับ
กับกับอา
ไอ้เหี้ยเห็นได้ไงวะไอ้สัตว์
หนึ่งหมื่นสามสิบนาที
เหี้ยเอ้ยถ้าคุณรออีกนิดหนึ่งได้ยังกูรอด
ไม่ของ
คนละคน
ของพี่เหรอ
ใช่ของพี่ด้วยของผม
มีถุงห่อด้วยเหรอ
มาแล้ว สองคนเลย โดนสองหมื่นสองสิบนาทีนะครับลุง
ครับผม ดีอ่ะ
สวัสดีครับลุง
<laughs> คุยกูจะรอดอยู่แล้วเว้ยเฮียเมื่อกี้เนี่ยกูออกไปข้างนอกแล้วอะ ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูออกไปข้างนอกแล้วเว้ยไอ้สัสเอ้ย รู้ทุกซอกของตำรวจอะผมบอกให้ไอ้เหี้ยในสอนอะ คือมันวิ่งไม่หลงกันเลยเว้ยเหี้ยตำรวจอะไอ้เหี้ยเซ็งอะ ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
มาดีครับ
โอเค โอ้ยอย่ามาดีไม่เซียนเลยเขาเอาหัวลงกันเด้อแบบเมื่อกี้เนี่ยสวยจัด เมื่อกี้นี่กูจะรอดอยู่แล้วด้วยกูออกไปข้างนอกแล้ว
จริงครับลุงผมอุตส่าห์แบบเออตำรวจไปอยู่กับผมมันไม่ยอมครับลุง
ไอ้เหี้ยกูออกไปข้างนอกแล้วไอ้สัตว์ โคตรเสียดายเลยเหี้ย
ผมก็ลืมไปครับลุงว่ามันมีเช็คได้โอ้ผมโกหกเกือบเนี่ยแล้วครับลุง
ไอ้เหี้ยสอนอบราซิลไอ้สัตว์ที่นั่นอะ
จริงครับลุงผมจะแจ้งอยู่ครับมันทำร้ายร่างกายผม
ลุง
ที่เหี้ยติดคุกกันหมดเลยเหรอ
ไม่มีคนแหกเลย
พวกกันเองหมดเลย
สิบคนอะ
โอ้โหใส่จะลงมาใส่เลยเมื่อกี้
ไม่มีคนแหก
ของ
ต้องต้องให้เพื่อน